ในยุคกลางของประวัติศาสตร์ไทย อาณาจักรโขทัยได้ถือกำเนิดขึ้นในศตวรรษที่ สิบสาม โดยพระเจ้าอโศกมหาราชเป็นผู้ก่อตั้ง อาณาจักรนี้ตั้งอยู่ทางภาคเหนือของประเทศไทย ปัจจุบันคือจังหวัดสุโขทัย ถือเป็นอาณาจักรแรกที่รวมกลุ่มชนไทยเข้าด้วยกัน โขทัยเติบโตขึ้นจากการเกษตรกรรม โดยเฉพาะการทำนาและการค้าขาย เนื่องจากตั้งอยู่ในตำแหน่งที่สะดวกในการสื่อสารและขนส่งสินค้า ส่งผลให้สามารถขยายอาณาเขตได้รวดเร็ว ภายใต้การปกครองของพระมหากษัตริย์ที่เข้มแข็ง ช่วงเวลานี้เป็นยุคทองของวรรณกรรมไทย โดยเฉพาะบทละครและบทกวีที่สะท้อนถึงวัฒนธรรม และชีวิตประจำวันของผู้คนในยุคนั้น พระร่วงเป็นกษัตริย์ที่สำคัญที่สุดของโขทัย เนื่องจากมีการพัฒนาเมืองและศาสนา การสร้างวัดวาอาราม เช่น วัดช้างล้อม วัดมหาธาตุ ทำให้โขทัยกลายเป็นศูนย์กลางทางศาสนาและวัฒนธรรม อย่างไรก็ตาม อาณาจักรโขทัยเริ่มเสื่อมอำนาจเมื่อเจอกับภัยคุกคามจากอาณาจักรละโวและอยุธยา แต่ความรุ่งเรืองและแนวทางการปกครองของโขทัยยังคงเป็นรากฐานที่สำคัญของประเทศไทยในปัจจุบัน ส่งผลให้โขทัยนับเป็นจุดเริ่มต้นแห่งอาราม